คลองของกรุงเทพก็คือหนึ่งอย่างที่ชาวต่างชาติสนใจแล้วก็ก็มองเห็นนะครับว่ามันยังยังสกปรกอยู่ก็อยากให้ให้ดูด้วย อย่างเช่นต้นไม้อยากให้แบบต้นไม้มันเยอะขึ้นมากกว่านี้แต่แต่มันก็ มันก็มีแต่มันยังน้อยอยู่อะครับ
ทางเท้าอะแต่ว่ารถ ก็ยังเข้ามาวิ่งแล้วก็บางทีก็มาบีบแตรไล่เรา <laughs> ใช่แต่ว่าจริงๆมันคือทางเท้าไงแต่รถมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมาวิ่งอะไรอย่างนี้
การคมนาคมกับพวกขนส่งมวลชนเนี่ยแหละค่ะในกรุงเทพอะค่ะ เพราะว่าคือเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเมืองหลวงของประเทศเนาะแต่ว่าระบบขนส่งของเราอย่างเงี้ยค่ะอย่างรถเมล์อย่างเงี้ยก็ยังแบบล้าหลัง
นับจากนี้คงได้เห็นเหล่าบรรดาผู้สมัครผู้ว่ากทมหาเสียงกันอย่างหนักหน่วงนะคะบางคนตัดสินใจยกเลิกการไปแสดงวิสัยทัศน์บนเวทีดีเบตเพื่อหันมาทุ่มเวลาและสรรพกำลังไปกับการลงพื้นที่หาเสียงค่ะ ค่ำวันนี้พรรคไทยสร้างไทยจัดปราศัยใหญ่พื้นที่ฝั่งธนบุรีค่ะที่สวนสาธารณะเขตบางแคและเปิดตัวผู้สมัครสกห้าสิบเขตนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกและมีการแถลงนโยบายของนาวาอากาศตรีศิธาทิวารี มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคและนายจอนนี่แอนโฟเน่ที่เพิ่งประกาศตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคมาร่วมเวทีด้วยค่ะ
ส่วนพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับไปหาเสียงย่านเยาวราชโดยผู้ค้าขอให้ช่วยแก้ปัญหาปากท้องและจุดผ่อนปรนให้กลุ่มหาบเร่ค้าขายได้ ขณะที่ทีมงานแจ้งว่าเหลือเวลาอีก สิบห้า วันโค้งสุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้งพลตำรวจเอกอัศวินขอยกเลิกการร่วมการดีเบตทุกเวทีนะครับทั้งหมดโดยให้เหตุผลว่าต้องการไปพบประชาชนมากกว่าแต่จะไปออกบางรายการเท่านั้นครับ
นายชัชชาติสิทธิพันธ์หาเสียงที่เขตลาดกระบังค่ะและออกตัวว่าแม้เขตนี้ผลสำรวจคะแนนจะนำมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ยังมีจุดอ่อนและส่วนตัวก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับผลโพลมากนักนะคะส่วนการปราศัยในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ที่ศาลาแปดเหลี่ยมสวนลุมพินีจะเน้นสรุปการทำงานตลอด สอง ปีครึ่งจนออกมาเป็นนโยบายค่ะ
ขณะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรพร้อมกับผู้สมัครสกนะครับไปหาเสียงเขตยานาวาย่านตลาดรุ่งเจริญสาธุประดิษฐ์สามสิบสามครับบอกว่ากรุงเทพโซนใต้มีไฟจราจรหน้าตลาดจึงควรออกแบบแล้วก็ปรับเพิ่มให้ สอดคล้องกับการใช้งานขณะที่โครงการสายนำไฟฟ้าลงดินถนนพระรามสามมีการเปิดผิวถนนแล้วก็ปิดฝาท่อไม่สนิทนะครับทำให้รถที่สัญจรไปมาเกิดอุบัติเหตุง่าย
นายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ค่ะจะปราศัยใหญ่อีกสามครั้งนะคะก็คือวันที่
ตอนนี้ฝนตกหนักแป๊บเดียวน้ำจะท่วมนะครับ
สิบสาม และ สิบแปดพฤษภาคมนี้
แย่แย่มาก
และเวทีใหญ่ครั้งสุดท้ายยี่สิบพฤษภาคม
นะครับ แล้วก็กำแพงเขื่อน พังมาก
โดยย้ำว่าการลงสมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์จะได้รับความไว้วางใจจากประชาชน
เข้ามาในชุมชนเห็นนะครับทาง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลผู้สูงอายุดูแลเด็กๆนะคุณแม่
และจะส่งสกครบห้าสิบเขตเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งค่ะ
ขอให้เร่ง เป็นปัญหาของเรา มันต้องปรับ
ส่วนนางสาวรสนาโตสิตระกูลครับไปหาเสียงที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับเปิดตัวทีมนโยบายแล้วก็ทีมที่ปรึกษาไว้ห้าด้านทั้งการศึกษาสังคมและความปลอดภัยปากท้องและสวัสดิการสิ่งแวดล้อมและสุขภาพและด้านสุดท้ายก็คือการปฏิรูปคมนาคมและผังเมืองครับวันพรุ่งนี้จะมีการจัดปราศัยในช่วงเย็นที่สวนจตุจักรด้วย
นอกจากค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นสวนทางกับค่าแรงแล้ว ถ้าครอบครัวไหนไม่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยคงจะเป็นวิกฤตซ้ำในการอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่แบบนี้นะคะ ความมั่นคงที่ว่านี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการเป็นเจ้าของเท่านั้นค่ะ แต่หมายถึงความมั่นคงในที่อยู่อาศัยในรูปแบบของการเช่าก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตแล้วก็ขับเคลื่อนเมืองไปพร้อมกัน